เร็วปั๊มเร็ว
โอ้ยอ่ะปั๊มหัวใจให้ไก่เร็ว ช่วยไก่ลูก ช่วยไก่ไก่เป็นอะไร ปั๊มหัวใจให้ไก่เร็ว ไก่โดนหมากัด
ตายแล้ว
เออช่วยไก่โอ้ช่วยไก่สงสารมากเลยอ่ะช่วยเร็วลูก
ตายแล้ว
ช่วยไก่
คุณกัด
ปั๊มหัวใจให้ไก่เร็วเวียงปั๊มหัวใจให้ไก่หน่อยเร็ว
ตายแล้วมันตายแล้วโดนไอ้คุณกัด
ปั๊มหัวใจให้ไก่
โอ้
อ่ะปั๊มหัวใจให้ไก่หน่อย
บิน
ฮะมันบินไม่ได้หรอก
บิน
ตายแล้ว
ได้
ช่วยมันหน่อยโอ้ย
กัด กัด
คุณกัด
ได้
เออคุณกัดตาย
โอ้ย ตอนนี้
กัดใจ
โอ้คุณกัดตาย
เบนโตบอกให้แม่ช่วยไก่
กัดไก่
ตอนนี้เบนโตบอกว่าให้แม่ช่วยไก่
มันตายแล้ว หืม
ไก่ก็ไม่ยอมฟื้นเลยนี่ปั๊มหัวใจอยู่
จับขา
มันจับขา
โอ
มันตายแล้วมันตาย้แล้ว
บินได้
มันบินไม่ได้
โชกุน ทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก
เอามานี่มานี่เอามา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 
เอามาคืนเอามาคืนลูก เอามาคืน
อย่ามออย่ามอบอก
เอามาคืน อย่าทำน้อง อย่าทำน้อง
เตี้ย
อย่าทำน้อง
อย่าทำอะไรตายแล้ว
ชิ
บอก
เอาไป
บหาย
เตี้ยบอก
ยังหาตำน้ำพริกไก่
ไอ้นั่นน่ะบอกนั่นดิขอมันขอดีๆขอ
โอ้ย โชกุนอย่าทำอย่างนั้นลูก
ขอเลยลูกขอ
ซื้อหนมให้กิน20 บาท
จับปากจับปากจับไปเลยจับไก่อ่ะ
ไก่อะ
เอามาขอ
จับไก่จับไก่
เอาไก่หยิบไก่เลยหยิบ
อย่าไปสิโอ้มันไม่รู้จัก
ดูดีก่อนนะ
ไก่จับไก่
นั่นแหละเอาขาไก่นะจับขามันนะจับขาเออเอามา
มันไม่กัดหรอก โชกุน
มานักล่า
โชกุนนี่กลับบ้านเลยไป กลับคอกหมูเลย เรียบร้อยหนึ่งตัว
โตมานี่มันจะงับ
ใหญ่กว่าเบนโตนะเบนโต
ตีกู
เบนโตอ้ายดูทำท่า เออโมโห มีดูหมาเอง
โอ้โห
หมาดื้อเนาะโชกุนดื้อ
เอาถือไปให้
คุณกัด
นะไปให้แม่เอาไปตำน้ำพริกจิ้มข่า
ไก่
เออ
อร่อย ไปลูกไป
ดูที่มันจะบอกแม่มันว่ายังไง
ตายแล้ว
อ่ะ
อะไรลูก
ใจ
อุ้ยไก่
ไก่ตายใครทำเนี่ย
มาฆ่าให้ ยกคุณค่าให้
กัด
ฮะ คุณกัดคุณกัด ฮะ
เจ็บ
โอ้เจ็บเหรอลูก
ใจ
ฮะ กัดตายเลย
โชกุนโอ้โชกุนนะเบนโต เบนโตเป็นไรลูก ไหน ไก่เป็นไรลูก ไหนปั๊มหัวใจให้ไก่สิลูก เร็วเร็วลูก เบนโตเบนโตเอามือจับตรงอกมาเร็วปั๊มหัวใจให้ไก่เร็ว ปั๊มหัวใจให้ไก่
กัด
หมากัด
อุ้ยตอนนี้ไก่ไม่สบายน้องโชกุนกำลังจะช่วยปั๊มหายใจให้น้องไก่
กัด
อุ้ยน้องหมากัดไปด้วย นักกีฬา นักกีฬา
นักกีฬา
นักกีฬา <laughs> ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน เขินอีก พอถ่ายเขิน
มันรู้ทัน
ตอนไม่ถ่ายนี่ยิ้ม หันมาเดี๋ยวนี้เลย เร็วช่วยกันทำมาหากินเบนโตะ